ความกร่างกันบ้างดีกว่า
อืม
มาอยู่บ้านเราแท้ๆมาทำงานในบ้านเราเนี่ยแต่ยังทำตัวกร่างหาเรื่องนี่กำลังพูดถึงแรงงานชาวกัมพูชาแล้วไม่ได้มากันแค่คนสองคน
ค่ะ ยังไงคะ
ยกพวกกันมาเป็นสิบ
อื
มาเป็นสิบไม่ได้มาตัวเปล่ามีมีดมีไม้
ม อืม
มีระเบิดปิงปองมีโทรศัพท์มือถือตามสไตล์ของเขาที่เขาชอบอัดโซเชียลเออเอาโทรศัพท์มาแล้วก็เอาโทรศัพท์มาอัดคลิปอะเย้ยคู่อริบอกว่ามาเจอกันหน่อยท้าทายไงท้าทายท้าทายมาเจอกันหน่อยเนี่ยเจอกันแล้วเนี่ยใครจะกล้าออกมาเจอเพราะออกมาแล้วมันเป็นสภาพอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเนี่ยดูคลิปนะ
โอ้โฮ อาถ่ายไว้เป็นหลักฐาน อืม อืม
เอ็ม เอ็ม เจ สิบเอ็ด รู้จักเปล่ามึงก็มาได้
อื
โอ้โฮ พูดไทยเสียชัดเชียว
ม
แถมปาระเบิดปิงปองโชว์อีกเออ
ระเบิดปิงปอง แล้วมีดาบนั่นน่ะ
โอ้
คือยังไงมันยาวมากนะ
โอ้
แล้วอัดคลิปท้าทายแบบนี้นี่คือชาวกัมพูชาที่เข้ามาทำงานนะคุณผู้ชมนะอยู่ในบ้านเรานะ
อืม ค่ะ อืม
แต่ทำตัวแบบนี้ให้คุณผู้ชมคิดและตัดสินเองแล้วกันเนาะเป็นใครใครจะรับได้ทางโซเชียลเขาแห่แชร์คลิปเป็นการแฉพฤติกรรมสุดกร่างของกลุ่มแรงงานชาวกัมพูชานับนับดูแล้วอ่ะเป็นสิบคนในคลิปมีการปาระเบิดปิงปองกลางถนนถือมีดดาบตะโกนท้าทายคู่อริบอกว่าให้ออกมาเจอกัน
ค่ะ อืม อืม อืม
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนทางหลวงชนบทค่ะที่ตำบลหนองเสือช้างที่อำเภอหนองใหญ่ที่ชลบุรีนี่เองอืมนะแล้วออกมาแบบนี้เนี่ยนะคะชาวบ้านเขากังวลว่าเอ๊ะมีสถานการณ์เรื่องของการสู้รบกันปะทะกันอยู่ที่ชายแดนหวั่นว่าแรงงานกัมพูชากลุ่มนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาดักทำร้ายคนไทย
ค่ะ อืม อืม เออ นี่ขนาดมาทำงานในบ้านเรานะ คือเราไม่รู้หรอกว่าบ้านคุณเป็นยังไง แต่ถ้าเกิดว่ามาอยู่ในเมืองไทยแล้ว คุณก็ต้องเคารพกฎหมายของไทย ปฏิบัติตามกฎของเรา คุณจะมามีอาวุธไว้ในครอบครองแบบนี้ ปาระบงระเบิดยามวิกาล หรืออัดคลิปที่มันดูมีความรุนแรงแบบนี้ไม่ได้
มันก็ไม่รู้จะใช้คำไหนก็ใช้คำว่ากร่างนะก็ถูกต้องแล้วเนาะไม่ได้กลัวเรื่องของกฎหมายแล้วก็เท่ากับว่าคุณมาทำงานในบ้านเราเนี่ยคุณไม่ได้เห็นคุณค่าของการที่ได้เข้ามาทำมาหากิน
เออ เออ มีอาชีพ
มีเงิน
อืม
หรอเพราะฉะนั้นแบบนี้เนี่ยกฎหมายเนี่ยคนก็ต้องสะท้อนกลับไปว่ากฎหมายบ้านเราควรจะต้องให้เข้มแข็งให้ให้ให้มันหนักไหม
ให้เข้มงวดอะ เออ
เราขึ้นแบ็คลิสต์ให้หมดเลยดีไหมใครก็ตามที่เข้ามาแล้วก่อแบบทำพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยไม่ให้กลับเข้ามาอีก
อืม
แบนไปเลยอะไรเงี้ยก็ดูสิดูในคลิปมันเห็นหมดเลยอะ
อืม ใช่ไม่งั้นมันก็เป็น
เนาะ
มันเป็นอันตรายกับชาวบ้านด้วยในละแวกนั้น
ใช
อย่างเงี้ย
่
ถ้ามารวมกลุ่มกันเป็นสิบ ๆ คนบางที
อืม
อะ ปกติถ้าเราจะขับรถผ่านเราเจอกลุ่มไม่ว่าจะ
ค่ะ
อะ คนไทยหรือชาวต่างชาติอะ มารวมกลุ่มกันมีอาวงอาวุธก็กลัวทั้งนั้นแหละ
กลัวแล้วกลัวแล้วอันนี้ยิ่งเป็นเนาะชาวกัมพูชาด้วยอ่ะมาอยู่ในพื้นที่ของเรานะคะแล้วทำตัวแบบนี้ไปต่อดีกว่าก็ยังอยู่ใกล้ๆกับชลบุรีนะคะไปที่ระยองคราวนี้ไม่ใช่ชาวกัมพูชาละ
เออ ค่ะ อืม
ชาวเมียนมา
อืม
เออถามว่าเขาทำอะไรชายคนนี้เนี่ยที่จังหวัดระยองคุณผู้ชมปรากฏว่าเกิดอาการเมาคลุ้มคลั่งแล้วเมาอาละวาดแล้วจะบุกเข้าไปในบ้านของผู้หญิงคนนึง
อุ๊ย อืม
เออนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยปรากฏว่าเหตุการณ์เนี่ยนะคะมันจะเป็นยังไงเราก็ลุ้นเหมือนกันเนาะเมาแล้วอาละวาดเข้าไปในบ้านของเขาเอาไปดูคลิปนี้พร้อมกันค่ะ
ထိုင်းလေးသွားပြီးတော့ထိုင်းခါသွားတယ်ထိုင်းခါသွားတယ် หยุด หยุด อะไร ออกไป
โอ้คุณนึกสภาพดูถ้าเราอยู่ในบ้านหลังนั้นแล้วแล้วเราอยู่ตัวคนเดียว
อ้อ เออ ยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงด้วยนะเออ
ใช่อยู่ตัวคนเดียวหรือหรือเราอยู่บ้านกับลูกเล็กอะ
ค่ะ
เนาะแล้วมีผู้ชายอย่างนี้เข้ามาในบ้านนี่อกสั่นขวัญแขวนนะ
อืม
อย่าว่าแต่ผู้หญิงหรืออะไรก็แล้วเลยผู้ชายอยู่ในบ้านก็กลัวอะเจอแบบนี้ใครก็ไม่รู้แล้วเมาคลุ้มคลั่งเข้ามา
ใช่ เพราะว่า เรา เราไม่รู้ว่าเขาจะมาทำอะไร หรือว่าต้องการอะไรอะเออ
โอ้ถอดเสื้อ
มีอาวุธหรือเปล่าก็ไม่รู้อืม
นั่นน่ะสินะคะอันนี้คือทางด้านของต้องชมพลเมืองดีนะคะเมื่อกี้ที่เราเห็นน่ะต้องพูดชื่อเขาหน่อยนายอิสระพงษ์นะคะเป็นพลเมืองดีก็ปรี่เข้าไปล็อกคอหนุ่มเมียนมาเดินเมาเข้ามาเอะอะโวยวายในหมู่บ้านใกล้กับตลาดป้าสวัยค่ะอยู่ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองคนก่อเหตุคือคนถอดเสื้อนะ
ค่ะ นี่ ๆๆ
อืม
ถ่ายดีนะมีคลิปไว้อะเป็นหลักฐานเลยเออ
ถอดเสื้อเลย ถอดเสื้อแล้วก็จะบุกเข้าไปในบ้านของหญิงสาวนะคะซึ่งนายอิสระพงษ์เนี่ยเห็นท่าไม่ดีและเกรงว่าจะเป็นอันตรายก็เลยเข้าไประงับเหตุยืนยันบอกว่าไม่เคยรู้จักหรือว่าเห็นหน้าของคนก่อเหตุมาก่อนเราไปฟังเสียงพลเมืองดีเล่าให้ฟังกันหน่อยค่ะ
ค่ะ
ผู้ชายคนเมื่อคืนเนี้ยที่เมาแล้วมาอาละวาดในในบริเวณบ้านเราเนี่ย รู้จักเขาไหมครับ
ไม่ครับ
แล้วแล้วเขาเป็นคนที่นี่ไหม
ไม่ครับ น่าจะเป็นคนพม่าครับ รู้สึกว่าเหมือนทนดูไม่ไหวครับ เพราะว่าเขาบุกรุกบ้าน
อ่า
บ้านเกือบทุกบ้านนะครับ
อืม
แล้วก็โวยวายร้องเสียงดัง
อืมแล้วแล้วบ้านหลังที่พี่จับเขาเหวี่ยงออกไปนะคือ มีแต่ผู้หญิงใช่ไหม
คือ ใช่ครับมีแต่ผู้หญิง
นี่ไง บ้านนั้นมีแต่ผู้หญิงไง อย่างที่เขาบอกเออ
นั่นถึงบอกว่าอันตรายเนาะนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยฝั่งของคนก่อเหตุค่ะหลังจากที่ถูกพลเมืองดีเข้ามาล็อกคอเนี่ยก็หายซ่าไปนะคะแล้วก็เดินออกจากหมู่บ้านด้วยท่าทีสงบแล้วก็ไม่ได้ก่อความวุ่นวายใดๆ
อืม
คือเหตุการณ์ณวันนี้โอเค
อืม
สงบลงได้แต่เหตุการณ์หลังจากนี้อีกอ่ะก็ไม่รู้ว่าจะกลับเข้ามาอีกหรือเปล่า
ค่ะ อืม ไม่รู้ว่าวันไหนจะเกิดคลุ้มคลั่งขึ้นมาอีกใช่ไหม
เนาะ ไปมงไปเมาแล้วจะตัดสินใจกลับมาที่บ้านหลังเดิมอีกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ถ้าเราอยู่บ้านหลังนั้นแล้วถ้าเขายังไม่แบบกลับประเทศไปหรือว่าโดนกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ไม่สบายใจนะ
อืม อืม ค่ะ เออ อืม อะ ยังไงเพื่อนบ้านก็เป็นหูเป็นตา
อืม
ต้องชื่นชมพลเมืองดีนะคะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ